เพจดังเปิดอีกนักร้องเวทีนักล่าฝันยืมเงินสิบปีแล้วชิ่งคู่กรณีจ่อฟ้อง เรียกว่าไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนกันแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้วงการนักร้องท็อปฟอร์มจริงๆ มีเรื่องมาให้เมาไม่พักกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าจบคนนั้นต่อคนนี้ทั้งเมียน้อยเมียหลวงมือที่สามตามมาติดๆกับเรื่องหนี้สิน ที่ล่าสุดเพจดังจอมแฉเจ้าเดิมอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเปิดประเด็นใหม่ในวงการนักร้องอีกแล้วค่ะว่าปีนี้นักร้องท็อปฟอร์มมาก อดีตนักร้องเวทีนักล่าฝันยืมเงินแล้วป่านนี้ไม่คืน อ้างเอาเงินไปทำหนังค่ากล้อง blah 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 สุดท้ายเชิดใบนิดนึง เป็นผู้ชายแค่นี้นะ bye พร้อมกับปาโพสต์ของคู่กรณีที่โพสต์ไว้แบบดุเดือด ติดเงินคนที่ใจดีช่วยเหลือคุณแม้ยามลำบาก โดยที่ไม่เคยหวังอะไร กับไร้ความรับผิดชอบ ไม่มีสัจจะ ปากหวานเอาตัวรอดไปวันๆ ไม่อ่านไลน์ไม่ทักไม่ตอบ ไม่ติดต่อ ติดเงินมาจะสิบปี เช็คที่จ่ายก็เด้ง ดอกก็ไม่เคยคิด แถมช่วยมาตลอดสิบปีที่ไม่คืนเงิน ตอนนี้กำลังจัดการลูกหนี้รายตัว จะไม่ยกหนี้ให้ด้วย แถมจะเอาเรื่องทางกฎหมายต่ออีก ช่วยคนแล้วไม่ได้ดีเหยียบแม่งเลยละกัน อดีตนักร้องจากเวทีล่าฝัน เตรียมตัวเป็นข่าวนะจ๊ะ ฟังให้มิดไปเลย ยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้ว งานนี้ค่ะ เจ๊มอยยังแอบใบ้ใต้คอมเมนต์อีกด้วย แต่ว่าจะเป็นใคร ต้องไปส่องกันเอง แต่อ่านแล้วรู้เลยค่ะ